สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ พบกันวันนี้ก็นับเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับ เลยหกทุ่มของวันที่ ยี่สิบหก มา ก็นับเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ขณะนี้ใกล้ตีสามนะครับ ใกล้ตีสามสว่างมานี้ก็จะเป็นช่วงกลางวันของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ที่ทำคลิปนี้กลางดึกเลยก็เพราะว่ามีพี่น้องที่ชมคลิปช่องโชคดีดอน ยูทูบ สอบถามมาในช่วงหัวค่ำวันนี้ ในช่วงค่ำที่เราทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องเงินชาวนานะครับ ยังไม่เข้าคอรอมอไม่ว่าจะเป็นโครงการประกันรายได้ข้าว โครงการไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่นะครับ ก็มีหลายท่านถามมาว่าตามเรื่องเงินอุดหนุนนาข้าวอินทรีย์หน่อย คลิปนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังครับว่า โครงการเงินอุดโครงการนาอินทรีย์สามปีล้านไร่นะครับ ตอนนี้กรมการข้าวได้รับอนุมัติงบจากคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับสำหรับจ่ายผู้ทำนาในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ ซึ่งผู้ทำนาในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองมีทั้งสามกลุ่มก็คือกลุ่มที่เข้าร่วมโครงการปีแรกปีแรกนะครับ จะได้ไร่ละ สองพัน นะครับ คือเพิ่งเข้าร่วมโครงการในปีพศสองห้าหกสอง เป็นปีที่หนึ่งเลยนี่ จะได้ไร่ละ สองพัน ก็มีคนที่รับคนที่ได้รับโอนไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่ารอบนี้จะโอนให้กับคนที่ยังไม่ได้ เพราะว่าได้ยังไม่ครบนะครับ ได้ยังไม่ครบในขณะเดียวกันผู้ที่เข้าร่วมโครงการปีที่สอง ปีที่สองในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ยก็หมายความว่าตอนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะร่วมโครงการเป็นปีที่หนึ่ง พอปีปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ยเข้าร่วมโครงการเป็นปีที่สองนี่แหละกลุ่มนี้จะได้รับการโอนไร่ละ สามพัน นะครับ ในขณะที่คนที่เข้าร่วมโครงการตั้งแต่ปีหกสิบเป็นปีที่หนึ่ง ปีหกสิบเอ็ดเป็นปีที่สอง ปีหกสิบสองเป็นปีที่สามกลุ่มนี้ก็จะได้ไร่ละ สี่พัน นี่แหละกลุ่มที่ทำงานในปี กลุ่มที่ทำนาข้าวอินทรีย์ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองที่ยังไม่ได้รับเงินนะครับ ครม.อนุมัติงบแล้ว แล้วก็กรมการข้าวก็จะจ่ายเข้าบัญชีธกส.ให้กับชาวนากลุ่มนี้ โดยล่าสุดนะครับ ช่องของเราก็ได้สอบถามไปทางเพจกรมการข้าว สอบถามไปเมื่อวันเสาร์นะครับ ลองถามเล่นๆ เพราะว่ามันเป็นวันเสาร์ก็มีแอดมินของเพจกรมการข้าวมาตอบเหมือนกันนะครับ โดยเขาโดยเขาตอบว่าจะโอนภายในกันยาหกสี่นี้ ก็รอดูครับวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ กันยายนนี่จะโอนได้ไหมเพราะ เพราะแอดมินผู้ดูแลเพจของกรมการข้าวเขาบอกว่าจะโอนภายในกันยานะครับ ถ้าโอนภายในกันยาก็คือนี่แหละยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบนี่นะ แต่ถ้าโอนไม่ได้จริงๆสมมติว่ากรมการข้าวไม่สามารถทำได้ทันก็ต้นต้นตุลา แต่ว่าเจ้าหน้าที่ของของ แอดมินของเพจกรมการข้าวเขาตอบมาว่า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบนี่แหละนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ จะได้เงินกลุ่มนี้ก่อนกลุ่มที่ทำนาในปีพศสองห้าหกสองนี้ก่อน ส่วนผู้ทำนาในปีสองพันห้าร้อยหกสิบ สาม ปีแรกเนี่ยเขาเขาจ่ายไปแล้ว เขาจ่ายไปนานแล้ว เหลือปีที่สอง ผู้เข้าร่วมโครงการในปีที่สองในปีหกสามยังไม่ได้ ก็แสดงว่าผู้เข้าร่วมโครงการปีที่สองในปีหกสามนี่ ก็แสดงว่ายังไม่ได้เงินสองปีติดต่อกันเลยก็คือนี่แหละจะได้รับโอนปีหนึ่งเร็วๆนี้ แล้วก็ปีสองทำนาทำนาในปีหกสามนี่เขาจะมีการของบ จ่ายอีก ส่วนผู้เข้า ร่วม ปีที่สามในปีหกสาม ปีที่สามในปีหกสามนะครับ ก็ยังต้องรองบเพราะว่าจะเสนอของงบประมาณ ปีที่สามในปีหกสามเนี่ยก็ค้าง สองปีนะ คือทำนาในปีหกสองจะได้รับโอนไร่ละ สามพัน ส่วนปีที่สามในปีหกสามเนี่ยไร่ละ สี่พัน เนี่ย ยังต้องของบอีกนะครับสรุปเขาจะจ่ายกลุ่มปีหกสองก่อนนะครับปีหกสามรองบแล้วก็จะจ่ายในถัดรอบถัดไป นะครับ แล้วก็จากข้อมูลที่เราสอบถามไปทาง inbox หรือว่าสอบถามไปทาง Messenger นะครับ Message ข้อความ สอบถามไปที่กรมการข้าวนะครับ ถามไปว่าเมื่อวันเสาร์นะครับ ถามไปว่าทีหนึ่งทีสองทีสามทำนาอินทรีย์ปีสองห้าหกสองพอทราบวันโอนอุดหนุนหรือยังครับ เขาก็ตอบมาว่า จากที่ครม.อนุมัติเงินกรมการข้าวจะเร่งดำเนินการโอนเข้าบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสภายในเดือนนี้ค่ะเป็นผู้หญิงนะครับตอบมา สามารถติดตามความเคลื่อนไหวจากกอง พัฒนา ผลิตภัณฑ์ข้าว ศูนย์ สอง ห้า หก หนึ่ง ห้า สาม หก ศูนย์ นี่ครับเขาตอบมา สามารถติดตามความเคลื่อนไหวจากกอง พัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าว หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า หก หนึ่ง ห้า สาม หก ศูนย์ และธกสได้ค่ะเขาบอกอย่างนี้นะครับ ก็ เป็นแอดมินของเพจกรมการข้าวตอบมา เมื่อวันเสาร์ วันเสาร์ที่ผ่านมาประมาณวันที่ยี่สิบห้านะ เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบสามนาทีเขาตอบมาก็ตอบขอบคุณเข้าไป ก็สรุปเป็นเป็นเรื่องที่เราจะต้องติดตามข่าวนี้กันต่อไปว่า ตามที่เขาตอบมาว่าจะจะจ่ายภายในเดือนนี้นะ ก็เหลือ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเนี่ย จะได้ไหมนะครับ ยังมีหมายเลขที่สามารถสอบถามได้ก็คือ ศูนย์ สอง ห้า หก หนึ่ง ห้า สาม หก ศูนย์ นะครับ ก็จะพยายามติดตามข่าว ให้กับพี่น้องชาวนาอินทรีย์นะครับ ถ้าทราบบันโอนก็จะแจ้งให้ทราบนะครับ สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ